เราไปข้างไหนนะ
ไปทางไหนอ่ะ มานี่มาตรงนี้มาตรงนี้
เนี่ยก็มาอยู่ที่สวนหลวงร.9
ไม่มีเลย
เหมือนเขากำลังจะทำการ
หิน
เหมือนเขาทำการกำลังจะแบบปลูกใหม่อะไรอย่างเงี้ยไงเนี่ยเขากำลังขุดอยู่เห็นปะ กำลังปรับหน้าดินอ่ะแล้วดอกไม้ลง เขาติดสถานการณ์โควิดไงเขาก็ปิดปะไม่ให้ใครมาเที่ยวปะ นี่เพิ่งจะเปิด
นี่ไงอยู่นู่นเนี่ย ไอ้มุมนู้นเนี่ย
ตรงนู้นเขาวงกตปะหรืออะไร
อันนั้นทำที่ทำอะไรนะ ที่นั่งเล่นเหรอข้างบนอ่ะ